สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับการรีวิว Events ใหม่นะครับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมเช่นเคยกันนะครับนะสำหรับ Events <coughs> โอ้ขออภัยครับ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับ Events ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น Events แบบปกติทั่วๆไปนะครับนะเป็น Events แบบ ในเรื่องของวง Morfonica นะครับนะก็เอาจริงๆ Events นี้นะครับมันไม่สำคัญสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าสำหรับรายละเอียดของคลิปนี้นะครับเราจะลงลึกเกี่ยวกับระบบใหม่นะครับใช่แล้วครับเพราะว่า Events ครั้งนี้จะเป็นการประเดิมนะครับระบบใหม่นะฮะก็คือโหมด Team Battle Live นะฮะในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับนะซึ่ง เรื่องของการอธิบายนะครับอธิบายเกี่ยวกับ <coughs> ระบบใหม่ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากที่ผมได้รีวิว Events พวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็คือช่วงท้ายแล้วกันเนาะอ่ะมา <coughs> ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ กล่องของขวัญ มีเพลงใหม่มา1เพลงนะครับนะก็เป็นเพลงของวง Morfonica นะครับเป็นเพลง original เลยนะก็สามารถที่จะไปกดรับได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการแจกเพชรนะครับวันละ50เพชรนะก็ฉลองระบบใหม่เข้ามาแล้วเนาะนะก็สามารถกดรับได้เลยนะครับนะนี่ อ่ะกดรับไปก่อนเลยแล้วกันนะ ทำไมมันโหลดนานวะเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะนี่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะไป แล้วก็ การแข่งขันนะครับ BanG Dream Girls Band Party ครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ นี่อ๋อมันจบไปแล้วนะครับนะก็คือผมไม่ได้ลงแข่งหรอกนะฮะ <laughs> นะเพราะว่าคือฝีมือผมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะครับนะก็เอาเป็นว่าถ้าใครแบบ ลงแข่งแล้วเนี่ยก็รอประกาศผลได้เลยนะครับนะก็ถ้าใครได้ผ่านเข้ารอบนะครับก็นั่นแหละครับไปแข่งที่ญี่ปุ่นเนาะซึ่งถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะไปแข่งยังไงวะเนี่ยเนาะเพ <laughs> ราะว่าช่วงนี้ก็สนามบินมันก็ปิดหมดแล้วเนาะ นะก็เอาเป็นว่า <coughs> ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนาะส่วนเราก็นั่นแหละครับนะนั่งลุ้นกันแล้วกันนะตอนนี้คือเขาแข่งจบแล้วรอบคัดเลือกจบแล้วนะครับนะอ่ะโอเคไป ต่อไปเป็นเรื่องของเพลงใหม่ Morfonica ครับนี่โหมด Free Live ครับ โอเค Morfonica จ้า นี่คือเพลงใหม่ของวง Morfonica นะครับนะชื่อเพลงอะไรไหมเนี่ยเนาะ ผมไม่อ่านแล้วกันนะ <laughs> ก็มาดูระดับความยากกันนะก็ Easy 7 Normal 13 Hard 18 แล้วก็ EX 25 นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะนะสบายสบายครับโอเคไปกลับออกจ้า มา ต่อไปก็เป็นทางด้านของตู้กาชาปองกันครับ ไม่แน่ใจว่า Events ครั้งนี้เป็นการ์ด limited หรือเปล่า แต่น่าจะไม่ใช่เนาะ อันนี้จะเป็นตู้ของโรซาเลียนะครับ ใครสนใจก็สุ่มได้นะฮะนะก็โปรจะหมดวันที่ 5 สิงหาคมนะ ก่อนเวลาบ่ายโมงนะจ๊ะ นี่ต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นเนาะนี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตู้ special birthday นะครับของน้องล็อกกะนะครับนะอาซาฮีล็อกกะนี่ก็ จะหมดเขตวันที่ 23 นะครับ ก็คืออีกประมาณ 2 วันเนาะก็ใครที่อวยน้องล็อกกะเนี่ยก็สามารถมาส่งกันได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักของเรานะก็คือตู้กาชาประจำ Events ในครั้งนี้นะครับนะอันนี้จะเป็นตู้พิเศษนะครับใช้เพชรเติมเท่านั้นนะสุ่มได้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับก็คือวันสิ้นเดือนพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่สรุปว่า Events ครั้งนี้มีระยะเวลาทั้งหมด8 วันเหมือนเดิมเนาะนะ อันนี้ก็เป็นสายฟรีนะครับสุ่มกันได้นะ ซึ่งผมจะไม่สุ่มเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเก็บเพชรได้ถึง 23,000แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่พอใจสักเท่าไหร่นะครับนะ เอา มาดูทางด้านของ skill กันดีกว่าครับ อันนี้จะเป็นทางด้านของน้องนานามิจังนะฮะ นานามิคนแรกกันก่อนเลย ผมรู้สึกว่านานามินี่ดูหล่อนะเนี่ยนะสำหรับ Events ในครั้งนี้เนาะ สี่ดาวเป็นการ์ดลูกไฟนะครับนะ skill ก็คือ boost คะแนน 90%นะครับ แต่ว่าถ้าเรากด green ขึ้นไปนะครับนะกดได้ green ขึ้นไป ก็จะ boost คะแนน 110%เลยนะครับ เป็นเวลา 7 วินาทีนี่ ส่วนอันนี้คืออะไรกันก็ไม่รู้นะครับ เหมือนกำลังแบบเงียบปากเอาไว้เอาง่ายๆว่าซุบซิบมาอะไรพวกนี้เนาะ ทั้ง 3 คนเลยนะครับนะทั้งโทโกะนะฮะนานามิจังแล้วก็ซึกุชินะฮะอยู่ด้วยกัน 3 คนเลยเนาะมีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยนะ3คนนี้น่าสงสัยเนาะ อ่ะส่วนคน2ครับเป็นสาวแก้วนะฮะนะแต่มองดูภาพแล้วเหมือนสาวหล่อมากกว่านะโทโกะนะครับจาก Morfonica นะฮะ4ดาวล้วนเลยเนาะ skill รายละเอียดขออ่านแป๊บหนึ่งนะครับนะ ถ้าเลือดของเรามีมากกว่า 600 หน่วยนะก็จะ boost คะแนน 80% เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับแต่ว่าถ้าเลือดของเราต่ำกว่า 600 ก็จะเพิ่มเลือดให้นะฮะ ทั้งหมด 500 หน่วยเนาะก็ถือว่าสาย heal กับสาย boost คะแนนนี่ก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้กันนะนี่ ส่วนอันนี้อันนี้จะเป็น เหมือนมาอะไรเนี่ย โทโกะกำลังถือโทรศัพท์นะครับให้สองสาวนะฮะก็คือซึกุชิกับน้องมาชิโร่นะฮะดู มันคืออะไรเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่แน่ๆก็คือมาคาเฟ่นะครับนะมาคาเฟ่เนาะ กินน้ำผลไม้นะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของน้องมาชิโร่นะครับนี่มาชิโร่ก็ดูสวยและน่ารักเหมือนเดิมเนาะมาในสาวดาตีเลยครับคือเหมือนว่าธีมครั้งนี้เนี่ยธีมในครั้งนี้เนี่ยชุดเหล่าสาวๆ Morfonica ในครั้งนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของธีมแบบรูปแบบราตรีนะครับนะแบบพระจันทร์ราตรีอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะก็3ดาวนะครับ skill ก็คือ boost คะแนนนะครับ 30% เป็นเวลา 7.5 วินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดนะฮะอีก300หน่วยนะนี่ ส่วนภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นโอ้สองสาวแก้วอยู่กับสองสาวแก้วนะฮะนะชัดเจนเลยครับก็คือโทโกะกับ ลิซี่นะครับหรือก็คือลิซาเน่จากโรซาเลียนะฮะเป็นแขกรับเชิญในครั้งนี้เนาะ ก็มาอยู่ด้วยกันเลยนะครับนะเนี่ยคือมาชิโร่อยู่กับสองสาวแก้วนะฮะนะก็คือ ลิซี่นะครับแล้วก็โทโกะเนาะเป็นสาวแก้วนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะอ้าวมาดูชุดกันดีกว่าครับ เนี่ยครับมันจะเป็นธีมแบบ Morfonica ลาตีนะฮะเนี่ยนี่ประมาณนี้
この前、
นี่จ้า
学校の帰りに
นานามิจังนะฮะ
みんなでかき氷食べた。
ส่วนคนสองครับเป็นโทโกะนะฮะนี่
勉強はマジ苦手だけど、
โอเคให้แตะหน้านิดนึงนะครับแล้วก็น้องมาชิโร่นะครับยังไงก็มาชิโร่ number one อยู่แล้วเนาะ
こんなで私だけ地味な気がして、
เนาะแต่ผมไม่สุ่มนะไม่สุ่ม
大丈夫かな。
เดี๋ยวมันเกลือ นะก็จะประมาณนี้นะครับชุดไม่ต่างอะไรกันมากนะ นี่คือตู้กาชาปองที่ผมนำมารีวิวนะฮะ ต่อไปก็นี่ครับ Events ครั้งนี้นะครับเป็น Events โหมด multi Team Battle Live นะครับนะ
急な夕立に備えて、いつでも傘を。
ก็ถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะให้เราเลือกทีมเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายในช่วงท้ายแล้วกัน
あれ、入ってない？
อันนี้คือผมยังไม่ได้เลือกทีมนะเนี่ย นะดูก่อนนะ นี่ไงนี่คือให้เราเลือกทีมนะครับนะแบบเราชอบแบบไหนอย่างเช่นทีมสีแดงก็จะเป็นทีมดอกไม้ทีมสีฟ้าก็จะเป็นทีมสัตว์นะครับทีมสัตว์นะฮะ <laughs> รูปภาพสัตว์นะครับนะเดี๋ยวผมค่อยเลือกแล้วกันเนาะโอเค นะผมยังตัดสินใจไม่ถูกว่าผมจะเลือกทีมไหนดีอะแดงหรือน้ำเงินเฮ้ยแดงหรือว่าฟ้าดีนะฮะนะเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค เอามา ของรางวัล เดี๋ยวดูก่อนนะนี่ โอเคถ้าเราเก็บแต้มนะครับครบ 20,000 แต้มนะเราก็จะได้การ์ดเป็นน้องซึกุชิจังเป็นการ์ดเขียว2ดาวเนาะแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ 30,000 นะครับเราก็จะได้ สติกเกอร์น้องนานามิจังเอาไปเล่นกันนะฮะนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับของรางวัลนะฮะนี่ยุยครับนะยาชิโอะยุยจังนะฮะถ้าเราเก็บแต้มครบ 100,000 นะครับเราก็จะได้การ์ดยุยซังนะฮะเป็นการ์ด happy 3ดาวเอาไปเล่นฟรีๆเนาะส่วน skill เป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่านะ ยุยนะครับหน้า3ดาวนะครับ skill ก็คือถ้าเรากด good นะครับขึ้นไปมันก็จะกลายเป็น perfect นะฮะแล้วก็ boost คะแนน 20% เป็นเวลา 8 วินาทีนะนี่ ส่วนอันนี้โอ้นานามิจังกับยุยอยู่ด้วยกันนะครับนะนี่ ซึ่งยุยนี่กำลังมองแล้วถามว่าทำอีหยังนะฮะมันหัวเราะอะไรกันเนี่ย <laughs> เนาะโอเคเหมือนว่านานามิจังร่าเริงมากนะครับนะ แล้วก็ซึกุชินะครับเป็นการ์ด2ดาวการ์ดเขียวเนาะ skill ก็คือ boost คะแนน 10% นะครับเป็นเวลา 8 วินาทีแล้วก็เพิ่มเลือดอีก300หน่วยนะครับนะส่วนชุดก็ไม่ต่างกันมากนะครับนะเหมือนกันหมดแหละเนาะโอเคประมาณนี้นะครับ Events นี้นะครับอันนี้จะเป็นตู้ของคุณมารินะซังนะครับนะมารินะ
調子はどう？
ก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ ซึ่งแต้มนี้ได้มาจากการลงเล่น Multi Team Battle Live นะครับนะโอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของภารกิจนะครับ
仕事仕事、よろしく。
ซึ่งน่าจะปลดล็อกเนาะถ้าเราแบบ ถ้าเป็นในอันนี้น่าจะลง Team Battle Live 1ครั้งเนาะนี่ครับ ซึ่งภารกิจจะหมดวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับนะลืมบอกไปว่า Events นี้จบวันที่ 29 กรกฎาคมก่อนเวลา 1 ทุ่มเนาะนี่โอเค ก็ประมาณนี้นะ มีอะไรอีกไหมเนี่ยโอเค เรื่องของการจัดทีมนะครับนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนของรางวัลก่อน
どんな曲でも演奏する準備はできているわ。
Events นี้ Morfonica เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Morfonica ละกันเปลี่ยนเรียบร้อย ต่อไปเป็นการจัดทีมนะครับ Events ครั้งนี้นะครับเป็น Morfonica only นะครับต้องใช้การ์ดลูกไฟเนาะก็ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่าน้องมาชิโร่จังนะครับนะมันไม่มีการ์ด3ดาวและ4ดาวครับคือมาชิโร่ไม่มีการ์ด3ดาว4ดาวนะการ์ดลูกไฟก็เลยต้องเปลี่ยนเอาน้อง <coughs> ฮีนะมาแทนนะครับนะต้องเอาฮีนะมาแทนเพราะฮีนะนี่ skill ถือว่าดีนะครับแล้วก็เป็นการ์ด4ดาวด้วยนะฮะนอกนั้นนี่มีหมดเลยครับ3ดาวและ4ดาวซึโกชินี่ถือว่าจะเป็นหัวหอกหลักสำคัญใน Events ในครั้งนี้นะครับนี่ซึ่งมาชิโร่ก็เสียใจด้วยนะครับนะรอบนี้ไม่มีบทเนาะ <laughs> โอ้ยน้องน่าสงสารเหลือเกินจริงๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับโอเค
夏といえばホラーの季節。
ก็เรียบร้อยครับการรีวิว Events จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะต่อไปก็จะเป็นการ พูดเกี่ยวกับรายละเอียดของระบบใหม่นั่นก็คือทีม Battle Live นะครับนะซึ่งการเล่นในครั้งนี้นะครับสำหรับ Events นี้เราต้องเล่นในโหมด Team Battle Live นะครับนะกดที่ห้องสีม่วงนะครับนะซึ่ง
暑い と騒いでいても涼しくならないわ。エネルギーの無駄。
ถ้าเรายังไม่ได้เลือกนะครับทีมเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่หน้าเนี่ยครับผมนี่ หน้ารายละเอียดของ Events นะครับให้กดปุ่มสีม่วงๆตรงนี้นะครับนี่มันจะให้เราเลือกนะครับทีมที่เราชอบนะครับนะ ซึ่งผมก็จะอธิบายไปแล้วนะครับนะนี่ ยังไงเดี๋ยวผมเอารูปภาพจากเพจถังแตก Gaming ขึ้นมาเลยกันแล้วกันนะครับนะจะได้อธิบายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเอามาปิ้งปิ้ง เนี่ยครับก็รายละเอียดก็ตามนี้นะครับก็คือว่าจะแบ่งทั้งหมด2ทีมนะครับนะซึ่งแต่ละทีมนั้นนะครับจะมีทั้งหมด5วงก็คือมีผู้เล่น5คนนะครับนะซึ่ง2ทีมก็10คนเนาะก็แสดงว่าในห้องห้องหนึ่งเนี่ยก็จะมีผู้เล่นทั้งหมด10วง10วง10ผู้เล่นนะครับนะแบ่งกันไปเลยครับผมฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินจะเรียกว่าฝ่ายฟ้าก็ได้นะแต่ผมจะเรียกว่าทีมสีฟ้าก็แล้วกันเนาะนี่ครับก็ทีมสีแดงนะก็จะเป็นทีมรูปภาพพืชนะครับทีมดอกไม้ก็แล้วกันเรียกง่ายเลยก็แล้วกันนะครับนะ แล้วก็ ถ้าเป็นทีมสีฟ้านะครับก็จะเป็นรูปภาพสัตว์นะครับหรือว่าทีมน้องยีราฟแล้วกันเอาเรียกว่าเป็นทีมน้องยีราฟกันแล้วกันนะฮะเห็นรูปภาพก็ประมาณนี้เลยแหละครับนะแล้วก็ สามารถเลือกได้นะครับนะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเลือกแล้วแบบถ้าเลือกทีมแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถเลือกใหม่ได้เนาะ เหมือนกับ เทโรเนอร์เนาะประมาณนี้นะครับนะก็คิดให้ดีกันแล้วกันนะครับนะโอเคไปมีอีกนะครับนะโอ้ลืมบอกไปครับว่า skill ของ member ในวงทุกคนก็จะทำงานด้วยนะครับนะโอเค ต่อไปครับ ซึ่งรูปภาพนี้นะครับนะนั่นก็คือ ผลสกอร์นะครับแพ้ชนะนะครับจะแบ่งออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับนะทีมไหนชนะทีมไหนแพ้นะครับ ง่ายๆเลยแล้วกันว่าทีมไหนทำคะแนนเยอะสุดนะครับนะคะแนนรวมเลยนะก็จะชนะไปครับผมเนาะซึ่งทีมที่ชนะเนี่ยก็จะได้โบนัสนะครับนะเมื่อเราชนะนะครับผมแต้มผลงานในทีมโบนัสทีมนะครับนะยิ่งทำผลงานได้ดีมากเท่าไหร่จะ ยิ่งจะได้แต้ม Events มากขึ้นด้วยนะครับนะก็คือแบบยิ่งทำผลงานดีชนะบ่อยก็จะยิ่งแต้ม Events เยอะนะครับนะประมาณนี้แน่นอนว่าหัวร้อนแน่นอนครับเพราะว่าคือ Events ครั้งนี้เนี่ยทีมผมก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะอาจจะช่วยอะไรไม่มากนะครับอ่ะเอาคิดว่าเป็น support กันแล้วกันเนาะโอเค support แล้วกันนะครับนะ อ่ะ bye ครับ อันนี้จะเป็นเกณฑ์การตัดสินนะครับนะซึ่งจะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับนะอ่ะอย่างในรูปภาพที่เห็นนี้นะครับนั่นก็คือ life state นะครับหรือก็คือแบบที่เป็นรูปหัวใจนะครับนะก็คือยิ่งมีพลังชีวิตอย่างน้อย 1,000 หน่วยนะครับก็จะได้แต้มสูงขึ้นนะครับนะซึ่งคะแนนที่ จะสูงขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพลังชีวิตที่เหลือนะครับคือยิ่งมีมากก็ยิ่งได้แต้มเยอะครับผมเนาะ ส่วนทางด้านของ combo state นะครับนะก็คือยิ่งทำ combo ได้ต่อเนื่องก็จะยิ่งได้แต้มสูงขึ้นนะครับอย่างเช่นคุณได้ full combo บ่อยๆเนี่ยก็ยิ่งได้แต้มเยอะนะครับนะซึ่ง ถ้าแบบ ช่วงเวลาเข้าสู่แบบเป็นจะ judgment state มั้งเอาง่ายๆว่าเป็นการกด perfect กันแล้วกันนะครับคือถ้ายิ่งได้กด perfect เยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้แต้มสูงขึ้นนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับคือถ้าสมมุติว่า ช่วงเวลาเนี้ยบ่าย2เนี่ยที่ผมกำลังอัดเนี่ยหรือว่าบ่าย3เนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของ Life State นะครับก็คือยิ่งพลังชีวิต เหลือเยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้แต้มสูงขึ้นนะครับนะก็ใครที่แบบรักษาชีวิตได้ดีเนี่ยก็จะได้แต้มเยอะนะครับนะแต่ว่าถ้าแบบพลังชีวิตของคุณน้อยก็แบบเหลือแค่900 800 700แต่ว่าคุณทำ combo state ได้เยอะคุณทำ perfect ได้เยอะแต่ว่าช่วงเวลาที่เล่นณขณะนี้เป็นช่วงเวลาของ Life State อยู่ช่วงเวลาแบบเก็บอะไรนะรูปหัวใจสีเขียวอะไรแบบเนี้ย คุณจะได้แต้มน้อยนะครับนะคือตามที่เห็นนี่แหละครับนะหรือว่าแบบช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของ combo state นะครับแต่ว่าคุณทำ combo ได้น้อยแต่ว่าพลังชีวิตคุณเหลือเยอะคุณทำอะไรนะกด perfect ได้เยอะเนี่ย คุณก็ยังได้แต้มน้อยเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูให้ดีกันแล้วกันนะครับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาไหนนะครับนะโอเคก็น่าจะประมาณนี้ไม่งงเนาะถ้างงก็ ก็แนะนำว่าให้จ้องรูปภาพนี้นานๆนะครับนะจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะว่าคือผมดูแล้วก็พอเข้าใจอยู่บ้างนะครับนะ รูปต่อไปครับปิ๊งปิ๊ง อันนี้จะเป็น list เพลงนะครับนะซึ่ง list เพลงเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลานะครับนะเพลงที่จะได้นั้นก็สุ่มมาจาก list 8 เพลงนี่แหละนะครับนะซึ่ง เพลง Events เนี่ยมันจะมีให้เราเล่นอยู่เสมอนะครับนะเพลง Events จะอยู่ตลอดนะครับนะก็เพลงส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นตามภาพแล้วเนี่ยก็จะเป็นเพลง cover เป็นส่วนใหญ่นะครับนะก็ยังไงเนี่ยก็ลองจัดวงของตัวเองให้สอดคล้องกับเกณฑ์และ list ของเพลงด้วยนะครับนะ <laughs> ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมอีกไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมจัดตาม Events กันแล้วกันนะครับก็คือวง Morfonica แล้วกันเนาะนะจะได้ไม่ต้องแบบโอ้ปวดหัวจนเกินไปนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดรายละเอียดนะครับแบบเบื้องต้นคร่าวๆของระบบ Team Battle Live นะครับนะมันก็จะประมาณนี้เนาะหวังว่าพวกคุณก็น่าจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบใหม่ Team Battle Live นะครับสำหรับการประเดิมครั้งแรกใน Events ครั้งนี้นะฮะนะก็ ขอให้สนุกนะครับนะแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากกันแล้วกันนะครับนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือฝีมือไม่สำคัญนะครับแต่ว่าพลังทีมเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะ <laughs> ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรื่องของ gameplay มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ live stream นะครับนะลอง live stream เกม BanG Dream ดูนะครับนะ กับโหมดใหม่นี่แหละนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยแหละนะครับเล็งเอาไว้แล้วแหละเนาะก็ไม่ได้พักอีกแล้วครับท่านนะ <laughs> ไม่ได้พักอีกแล้วเนาะไม่เป็นไรครับนะเพราะว่า BanG Dream เป็นเกมโปรดนี่เนาะก็ลุยเต็มที่เลยแล้วกันนะครับนะเอาละตอนนี้ Events รายละเอียด Events ในครั้งนี้ก็หมดลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับผมใน Events ครั้งถัดไปนะครับนะก็ผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に苦労さし飛び立つ今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストで。